Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เมททาวน์ ปทุมติวานนท์ เปิดมุมมองใหม่สู่บ้านและสังคมที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น พร้อมสวนส่วนกลางเพื่อทุกกิจกรรมของครอบครัว เมททาวน์สไตล์โมเดิร์นตั้งอยู่ใจกลางปทุมธานี พร้อมเปิดมุมมองใหม่สู่บ้านและสังคมคุณภาพ ขนาดพื้นที่ 18 ตารางวา 96 ตารางเมตร จำนวน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย การเดินทางไปยังโครงการเมททาวน์ ปทุมติวานนท์ โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ถนนแจ้งวัฒนะ ขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนแจ้งวัฒนะประมาณ 2.6 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาที่ 5 แยกปากเกร็ด ขับต่อไปบนถนนติวานนท์ประมาณ 5.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกสวนสมเด็จ ขับตรงไปบนถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองประมาณ 2.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนปทุมธานีสายใน ขับต่อไปบนถนนปทุมธานีสายในอีก 4.7 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการเมททาวน์ ปทุมติวานนท์
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.